หลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่าสเปรย์รีเฟรชดับกลิ่นกายได้จริงไหมขี้โม้หรือเปล่าราคาคุยไหมมันต่างกับแบรนด์อื่นยังไง คงมีผลิตภัณฑ์ในดวงใจและใช้มานานครับ แต่ปัญหาที่เจอครับ มันแก้ปัญหาได้ไม่เบ็ดเสร็จบ้างครับ ว่าคุ้มกินได้ทั้งวันทั้งวันทั้งวันแต่ครับต้องพกไปทุกวันทุกวันทุกวัน และต้องพ่นทุกชั่วโมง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 ไปเรื่อยเงี้ยถ้าหากเจออย่างนี้นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่า ก็คงไม่อยากจะเชื่อครับว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนนะครับ ที่อยู่ในดวงใจและสามารถแก้ปัญหาแบบว่าฉีดครั้งเดียวเอาอยู่ทั้งวัน แต่ผมจะบอกว่านะครับ มันไม่เป็นความจริงครับ ทุกๆอย่างครับเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ เพราะว่าสเปรย์รีเฟรชทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงสเปรย์รีเฟรชนะครับเป็นสเปรย์ที่คิดค้นโดยผู้ที่มีกลิ่นตัวจริงนะครับ ซึ่งคือผมเองครับผมใช้งานนะครับ ผมเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงนะครับ แม้ว่าผมไม่ได้ทานอาหารที่มีกลิ่นตัวแรงนะครับ แต่ผมเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรง เนื่องจากว่ากลิ่นผมมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะดูอย่างเสื้อที่ผมใส่ อาชีพที่ผมเป็นนะครับ ผมเป็นเภสัชครับ อาชีพผมต้องมีสุขภาพกายที่ดี หน้าตาที่ดี ความน่าเชื่อถือที่ดีครับ ผมก็ได้คิดค้นตำรับในการรักษาตรงนี้มานานนะครับผม และผมก็เอามาใช้ตัวเองครับทำให้เมื่อเวลาผมเจอกับคนไข้ หรือผมต้องจ่ายยา หรือต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานนะครับ เมื่อผมใช้ไปปุ๊บเพื่อนร่วมงานผมทุกคนต่างกล่าวชื่นชมผมครับว่าผมเองไม่มีกลิ่นกายและเป็นคนที่บุคลิกภาพที่ดี ท่านอยากเป็นอย่างผมนะครับ สนใจครับ สั่งซื้อเลยครับสเปรย์รีเฟรชจาก TikTok Shop ครับ สวัสดีครับ